ครับพลอยสตาร์กล่องนี้ก็ดาวสวยนะครับ ดาวสวยงามมากครับ ดาวสวยนะ กล่องจะเป็นเส้น แต่ดาวสตาร์ในกล่องสวยนะครับ เป็นดาวหกแฉกนะครับ พลอยสตาร์ ดาวสตาร์ครับ ขาชัดนะครับขาชัดเนื้อดีนะครับ เนื้อสวยนะครับเราดูในภาพแล้วถ้าของจริงของจริงจะสวยฝ่านะครับ เราให้ดูเป็นแนวทางครับก่อนจะเลือกซื้อพลอย ก็ต้องพอเห็นแวบๆเห็นแง้มๆนะครับแต่นี่เห็นตรงๆก็อย่างนี้ก็สวยแต่ของจริงจะสวยฝ่านะครับรับประกัน นะครับรับประกันความแท้ความสวยนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ